รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเมืองไทยดี๊ดีนะครับ เรามากันที่จังหวัดระยองนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่แหมมีผลไม้นะครับ ในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับชลบุรีก็มีเล็กน้อยนะครับ จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรีนะครับ ในพื้นที่ภาคตะวันออกตอนนี้ผลไม้กำลังเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจากการที่มีผลไม้เยอะนะครับ ประกอบกับในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดภาคตะวันออกนั้น มีความน่าสนใจนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวดังนั้นครับ ที่ระยองวันนี้นะครับ โดยทางด้านบริษัทประชารัฐ สามัคคีนะครับ ของจังหวัดระยองนั้นก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับในชื่อกิจกรรมว่าปั่นชิวๆชมสวนผลไม้ระยองครับ โดยเป็นการนำคนที่สนใจในกีฬาปั่นจักรยานนะครับ มาร่วมกันปั่นจักรยานเพื่อที่จะชมสวนผลไม้ในระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่ของตำบลตะพงจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ จะมีความน่าสนใจอย่างไร แล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงครับผม
ท่านผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมเก๋ๆนะครับที่เรามานำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะครับในชื่อว่าปั่นชิวชิวชิมชมสวนผลไม้ระยองในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้รับความนิยมจากนักปั่นจักรยานทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกิจกรรม ปั่นชิวชิวชิมชมสวนผลไม้ระยอง ครั้งนี้ เริ่มต้นมาอย่างไรใครเป็นผู้คิดกิจกรรมนี้ขึ้นปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับและกิจกรรมนี้มีความพิเศษอย่างไรนั้นซึ่งแน่นอนว่าความพิเศษนั้น ต้องมีมากกว่าการปั่นจักรยานอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยรับทราบข้อมูลนะครับจากผู้จัดกิจกรรมหรือว่าผู้ที่เริ่มต้นกิจกรรม ปั่นชิวๆชิมชมสวนผลไม้ระยองในครั้งนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณอนุชิตาชินสิริประภานะครับท่านเป็นประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ
ต้องพูดถึงการเริ่มต้นกิจกรรมนะครับ เพราะว่าบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองเนี่ยถือเป็นแรงสำคัญเลยในการที่ทำให้งานตรงนี้เกิดขึ้นมา
ค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ค่ะ คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดระยองนะคะ คือเราจัดตั้งขึ้นภายใต้โครงการนโยบายของรัฐบาลนะคะ โดยภาคเอกชนรวมตัวกันขึ้น เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนในเรื่องของอ่าสินค้าเกษตรก็ดีแปรรูปก็ดี แล้วก็การท่องเที่ยวชุมชนนะคะ การปัดอ่าจัดงานปั่นจักรยานในวันนี้อ่าโครงการปั่นชิวชิวชิมชมสวนผลไม้ อ่าระยองเนี่ยค่ะ เราคิดว่าการที่เราจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อส่งเสริมมันได้ทั้งการท่องเที่ยวนะคะ ได้การท่องเที่ยวชุมชน เพราะว่าเทรนด์การขี่จักรยานก็เป็นที่นิยมนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเองก็ดีต่างๆเนี่ยเรียนคิดว่า หลายคนหลายกลุ่มนะคะสนใจที่จะ ไปปั่นจักรยานที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ เพื่อไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เราก็กลับมามองว่า จังหวัดระยองเนี่ยมีสวนผลไม้เนี่ยที่เปิดให้ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากกว่า ห้าสิบ สวนแล้วตอนนี้ ฉันคิดว่าการที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงมาทานผลไม้แล้วก็กลับไปเนี่ย เราน่าจะมาจัดเป็นกิจกรรมปั่น ชิลๆไปรอบสวนแต่ละสวนแล้วก็แวะทาน แล้วต่อไปเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวนักปั่นจักรยานสนใจเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนในเรื่องของโฮมสเตย์สินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปต่างๆเนี่ยเขาก็จะขายได้ด้วย เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน อย่างหนึ่งที่ทำให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งและเติบโตได้ในอนาคตค่ะ
ซึ่งจริงๆจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมนอกจากในพื้นที่ที่คุณนุชิตาได้กล่าวถึง จริงๆเนี่ยยังมีพื้นที่ที่ เป็นจุดเริ่มต้นของถนนเฉลิมบุรพาชลทิศด้วย ในพื้นที่ของจังหวัดระยอง ก็ถือว่ามีอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดปั่นจักรยานที่น่าสนใจด้วยในแถบริมทะเลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ริมทะเลตรงไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะคะ เมื่อวานนี้มีคณะที่สนใจเนี่ยก็อยากจะไปปั่นตรงแถวริมทะเล เราก็ไปตั้งที่หาดแม่ลำพึงเลยนะคะ เพราะเรามีเส้นทางจักรยานแล้วก็ปั่นไป ไปที่บ้านเพ ที่อยากจะพูดถึงเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศเนี่ยเป็นเส้นทางที่ทำขึ้นมา แล้วเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของการส่งเสริมการปั่นจักรยานนะคะ เราจะเห็นว่ามีนักปั่นจักรยานเนี่ยมาที่ประแสแล้วปั่นไปถึงเนินนางพญาเนี่ยเยอะมากนะคะเรียนคิดว่าตรงนี้เนี่ยจังหวัดระยองเองเนี่ย จะต้องสนับสนุนให้ เส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศเนี่ย ทำต่อย้อนกลับมาจนถึงสัตหีบนะคะนอกจากเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวริมทะเลแล้วเนี่ยเรายังสามารถจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเนี่ยในจังหวัดระยองเลียบทะเลเนี่ยก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ใครๆก็สนใจเพราะปั่นริมทะเลแล้วจะได้บรรยากาศที่ ทั้งธรรมชาติสวยงามทั้งทั้งอากาศทั้งลมนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้อะไรต่างๆเพราะนักปั่นเนี่ยจะมีหลายอย่างที่นักปั่นชอบก็คือ
ต้องบอกว่า
นอกจากออกกำลังกายก็จะปั่นถ่ายรูปสวยๆอะไรต่างๆแล้วก็แวะ
คลาสวี ไอพี นะครับแนวหน้าเนี่ยนะฮะจะ ร่วมขบวนกับเราด้วยขอเรียนเชิญนักปั่น
แวะท่องเที่ยวชุมชนซื้อสินค้าชุมชนนี่นี่คือ
วีไอพี ลงจุดบริเวณปล่อยตัวได้เลยนะครับ
โลกเปลี่ยนไปนะคะ
นะฮะ
ทำให้คนเนี่ยสนใจสุขภาพมากขึ้นสนใจที่จะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็แขก
อยู่กับธรรมชาติสนใจที่จะใช้สินค้าซื้อของ
ผู้มีเกียรตินะครับแขกวี ไอพี ที่ทางเราได้ เรียนเชิญนะครับ
ที่ทำจากชุมชนมากขึ้นนั่นเป็นโอกาสที่ดีของจังหวัดระยอง
แล้วก็วันนี้มาร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานกับเรานะครับเรา เรียนเชิญบริเวณจุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ
สำหรับเส้นทางจักรยานในวันนี้นะครับน่าจะเป็นเส้นทางที่ถือได้ว่าเริ่มต้นในการสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมา
ตรงนี้เดี๋ยวท่านประธาน ใกล้จะ ถึงบริเวณที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะ เริ่มในส่วนของ
ท่องเที่ยวปั่นจักรยานในในลักษณะอย่างที่ทาง
กิจกรรมสั้นๆนะครับในส่วนของพิธีกรกันนิดหนึ่งนะครับ
บริษัทประชารัฐรักระยองเนี่ยได้ดำเนินการขึ้นทีนี้ในเส้นทางนี้ครับมีระยะทางรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ค่ะเราเปิ้ลเราเริ่มปั่นจากอบต.ตะพงไปเนี่ย ไป รอบสวนเนี่ยจะมีถึงเก้าสวนนะคะก็เลียบเลียบทางเข้าสวนไปตำบลตะพงเนี่ยมีถึงเก้าสวนนะคะซึ่งนักนักนักปั่นเนี่ยสามารถที่จะจัดเป็นเส้นทางปั่น
ครับผมขอบีฟกำหนดการ
ชิมชมสวนผลไม้ได้ตลอดเส้นทางเลยนะคะเป็นวงกลับมาที่นี่
สั้นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวจากจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับแล้วเราจะปั่นไประยะทางประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ
แล้วเราก็ยังมีอีกหลาย หลายกลุ่มหลาย สวนเกษตรนะคะที่สามารถที่จะ
จุดแรกที่เราจะหยุดนะครับ
ปั่น ในสวนได้นะคะ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ก็ก็เป็นเป็นที่เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะคะ
เข้า ไป ชิมต้องบอกว่าเข้าไปชิมผลไม้นะครับที่สวนลุงทองใบนะครับ
ที่จะทำให้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ย เติบโตได้
ตรงนั้นทาง
อย่างนี้คือปั่นมาถึงปุ๊บปั่นเข้าไปดูในสวน
คณะจัดงานครับได้จัด ผลไม้บุฟเฟ่ไว้รองรับทุกท่านตรง
คือผลไม้จะอยู่ข้างๆเราเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
บริเวณจุดพักนะครับ ที่สวนลุงทองใบเราใช้เวลาตรงนั้นประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็จะมีผลไม้จะมีที่เห็นชัดก็คือเห็นเงาะหรือทุเรียนสองข้างทาง
นะฮะหลังจากนั้นเองเนี่ย
แค่แค่เห็นเนี่ยก็มีความสุขกันแล้วนะคะได้ได้ได้ถ่ายรูปกับผลไม้ก็
โดยเวลาประมาณไม่เกินแปดโมงนะครับเราจะออกตัวจาก
ก็มีความสุขบางคนที่มาปั่นบอกว่า
สวนลุงทองใบ แล้ว ปั่นไปตามเส้นทางระยะสามสิบแปดกิโลเมตรนะครับแล้ว
กินทุเรียนไม่เป็นแต่ขอให้ได้มาถ่ายรูปกับทุเรียนนะคะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจสำหรับในช่วงเทศกาลผลไม้ตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดถึงแม้จะหมดช่วงผลไม้ไปก็สามารถไปเส้นทางจักรยาน
เราจะมา เข้าเส้นชัยต้องบอกงั้นนะครับมาเจอกันตรงนี้นะครับจุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่หนึ่ง
ในการท่องเที่ยวได้ด้วย
นะฮะ ที่นี่
ทุเรียน
นะครับ
นะครับ
ได้
อันนี้ให้พี่รุชิตานะครับ
ที่ อบต.
ฝากเชิญชวนนิดนึงแล้วกันนะครับ
ตะพง
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะจังหวัดระยองเนี่ยเราเปิดสวนท่องเที่ยว เชิงเกษตรเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก็อยากจะให้ท่านมาชิมชมสวนผลไม้แล้วนอกจากท่านจะขับรถมาธรรมดาแล้วเนี่ยท่านสามารถจัดกลุ่มปั่นแล้วก็ติดต่อมาทางบริษัทประชารัฐรักสามัคคีหรือทางชมรมจักรยานที่เป็นเครือข่ายของเราหรือทางการท่องเที่ยวนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นทีมงานของเราด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกีฬานะคะซึ่งช่วยจัดกิจกรรมโครงการอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะเขาสามารถที่จะช่วยท่านได้แล้วก็มาปั่นเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรท่านก็สามารถที่จะ พาผ่านเส้นทางที่ปลอดภัยแล้วก็การดูแลจากชมรมต่างๆก็เราพร้อมนะคะ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในพื้นที่ของเก้าสวนพื้นที่ที่วิ่งผ่านนะครับว่าจะมีความน่าสนใจยังไงและการที่ไปปั่นในสวนนั้นคนที่ชมสวนจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ
ครับการปั่นจักรยานชิวๆชิมชมสวนผลไม้จังหวัดระยองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ จังหวัดระยองคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมากระตุ้นตลาดผลไม้ของจังหวัดระยองซึ่งเรามีสวนผลไม้ถึง สี่สิบห้า สวนนะครับ และก็เราอยากให้ พี่น้องประชาชนคนไทยนักท่องเที่ยวนะครับได้ได้มาเห็น ว่า สวนผลไม้จังหวัดระยองของเราทั้ง สี่สิบห้า สวนมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวด้วยผลไม้คุณภาพสูงซึ่งประกอบด้วยทุเรียน มังมังคุดเงาะ ลองกองนะครับ เรามีความยินดีอย่างยิ่งเลยครับเรามีชายหาดเรามีเส้นทางปั่นจักรยานที่เรียกว่าเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศที่จะรองรับนักปั่นนะครับ ท่านสามารถปั่นเลียบชายฝั่งทะเลหลังจากที่ไปปั่น ชิมผลไม้จากสวนผลไม้มาแล้วนะครับท่านจะมีความสุขและก็มีความภาคภูมิใจที่ได้รับรอยยิ้มจากพี่น้องชาวระยองซึ่งยินดีที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว จากทั้งในประเทศไทยและก็จากทั้งต่างประเทศด้วยครับมีความสะดวกความปลอดภัย ทุกๆด้านที่เราพร้อมให้การบริการกับพี่น้องนักท่องเที่ยวครับ
ท่านผู้ชมครับจากการที่บริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะครับได้จัดกิจกรรมปั่นชิวชิวชิมชมสวนผลไม้ระยองนะครับซึ่งผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนนะครับผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์นะครับ ซึ่งรวมถึงเครือข่ายชมรมจักรยานกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ จักรยานจริงๆก็มากกว่า ห้าร้อย คันนะฮะที่เห็นจากภาพตรงนี้นะครับ โดยประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับ เป้าหมายในการจัดงานก็คือว่าอยากที่จะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ให้ประชาชนนั้นได้มีความสุขภายใต้สามกลุ่มงานนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยด้านการเกษตร ด้านการแปรรูป ด้านการท่องเที่ยวชุมชน มีการขับเคลื่อนนะครับ อีก ห้า กระบวนการนะครับ ในเป้าหมายตรงนี้นั่นก็คือในเรื่องของการเข้าใจปัจจัยการผลิตนะครับ การสร้างองค์ความรู้ การตลาด การสื่อสาร สร้างการรับรู้เพื่อความยั่งยืน และการบริหารด้านการจัดการนะครับ ดังนั้นครับในส่วนของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ก็ได้ดำเนินกิจกรรมนี้ขึ้นส่วนกุศโลบายนะครับที่ ได้จัดงานเนี่ยก็มีการเชิญในส่วนของผู้ประกอบการนะครับรายใหญ่ๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับผลไม้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางห้างพารากอนที่มานะครับ ในส่วนของ เอส เอ็ม พี นะครับก็มีผู้บริหารมาร่วมด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า มีการซื้อผลผลิตจากระยองนั้นเอาไปจำหน่ายเอาไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับกิจกรรมตรงนี้ยังอยากที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนั้นได้รับรู้ถึงศักยภาพของจังหวัดระยองโดยเฉพาะสวนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งทางทะเลท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งที่พักร้านอาหาร ซึ่งตรงนี้ครับก็จะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยอง และที่สำคัญก็คือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยองวิสาหกิจเพื่อสังคมที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของห้าภาคส่วนของจังหวัดระยอง ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะช่วยการพัฒนาจังหวัดระยอง สู่การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้มีความสุขนะครับ ซึ่งเส้นทางเทสตัวนี้เป็นเส้นทางที่ปั่นได้จริงนะครับ ปั่นได้จริงเลยนะครับ ระยะทางที่ประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร นะครับ ผ่านทั้งหมด เก้า สวนด้วยกัน แล้วก็จะมีจุดเข้าชิมผลไม้ ซึ่งในการปั่นจักรยานในครั้งนี้นะครับ มีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระยองท่านที่สองนะครับ คุณธีรวัฒน์ สุดสุขนะครับ ได้ร่วมปั่นจักรยานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านรองนะครับ ว่าจากการที่ปั่นจักรยานร่วมกับนักปั่นในครั้งนี้ ท่านได้สัมผัสอะไรนะครับ เชิญครับ
ครับผู้ชมครับตอนนี้ครับนักปั่นก็มาหยุดพักนะครับในจุดจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักปั่นท่านหนึ่งกิติมศักดิ์นะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระยองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองโอ้ออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะครับ
ครับวันนี้สดชื่นครับอากาศดีด้วยหลังจากที่ฝนตกมาสามวันแล้วนะครับวันนี้อากาศดีมากครับเหมาะในการปั่นจักรยานแล้วก็เข้าสวนครับ
จากที่เห็นคลื่นนักปั่นในวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับท่านรอง
โอ้ผมภาคภูมิใจครับนะฮะเดิมเข้าใจว่าน่าจะมีประมาณสักสามร้อยนะฮะที่เราส่งบัตรเชิญไปนะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลนะฮะนอกจากการออกกำลังกายตามปกติในภาคเช้าแล้วนะครับเราก็มี สวนผลไม้นะฮะซึ่งเป็นที่ทราบกันครับว่าจังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผลไม้อร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะหรือมังคุดครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่นอกจากจะได้มา ออกกำลังกายในภาคเช้าแล้วนะฮะก็ยังมีโอกาสได้มาชื่นชมกับผลไม้ของเราครับ
ถ้าลองปั่นมาเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยจนถึงตรงนี้นี่
จุดรับผลไม้นะครับจะอยู่ด้านในนะครับ
บรรยากาศระหว่างทางนี่เป็นยังไงบ้างครับท่าน
อยู่ด้านใน
ผมไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศ
นะครับสำหรับท่านผู้ร่วมงานนะครับ
เหล่านี้นะครับนะฮะนานๆจะออกมา ปั่นจักรยานระยะทางไกลๆนะฮะวันนี้แปดกิโลเมตรแรกเนี่ยมีความสุขมากครับมองสองเส้นทางนะฮะ
ก็เชิญด้านในนะครับ เข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วไปด้านในอยู่ด้านในได้เลยนะครับ
อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ความสมบูรณ์ของผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ปั่น ชิวๆชิมชมนะครับของระยองนะครับ
มังคุด เงาะแล้วก็ทุเรียนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งได้เห็นวิถีชีวิต
นะครับก็ ก็ไปรับประทานผลไม้ได้เลยนะครับ
นะฮะของ ชาวเกษตรกรนะฮะที่
ที่นั่งนะฮะที่นั่งบริเวณด้านในอาจยังไม่พอนะครับท่านสามารถนั่ง
นำผลิตผล นะฮะของตนเอง ออกมาจำหน่ายนะฮะ
ในสวนได้นะครับในสวน
แสดงว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับจะมาปั่นจักรยานที่จังหวัดระยองจะเห็นอย่างที่ท่านรองบอกนะครับรวมถึงภาพที่ให้ท่านผู้ชมดูแล้วว่าบรรยากาศเนี่ย
เรามี ที่นั่งนะครับ ด้านในนะครับ
ดีจริงๆครับสองข้างก็มีแต่สวนผลไม้
น้ำดื่มนะครับอยู่ตรงทางเข้านะครับ
นะครับแล้วตอนนี้นะครับโอ้นักปั่นนี่กำลัง
น้ำดื่ม
ง่วนเลยนะฮะ <laughs> กำลังง่วนเลยนะครับ ครับ
มีการเชิญชิมด้วย
มีการเชิญชิมด้วยอ้าวครับงั้นท่านรองเดี๋ยวท่านรองจะชิมโชว์นะนิดนึง
นะฮะ
<laughs> นะฮะ
อันนี้ทุเรียนนะครับถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยจากการปั่นระยะทางประมาณสักแปดกิโลเมตรแล้วนะครับแต่รสชาติของทุเรียนก็ยังคงอร่อยนะครับก็เชิญชิมนะครับปกติทุเรียนเนี่ยจะต้องชิมควบคู่ไปกับมังคุดเอ้ยมังคุดนะฮะมังคุดนะฮะขออนุญาตนะฮะนะฮะไม่น่าเกลียดนะ
ครับผมไม่ไม่น่าเกลียดครับท่านรอง
ต้องแกะก่อน
เรายังเหลือระยะทางอีกไกลนะครับประมาณ สี่ร้อยกิโลนะฮะ
อืม อร่อยครับ
คุณผู้ชมครับก็ได้ชมบรรยากาศในของการปั่นเที่ยวชมสวนนะครับเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆสวนของจังหวัดระยองเท่านั้นนะครับระยองอย่างที่บอกก็คือมีอยู่ ยี่สิบห้า สวนแต่ในเมืองนะครับก็มีอยู่ประมาณ เก้า สวนหลักๆเฉพาะที่ตำบลตะพงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้สึกนะครับในส่วนของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันก่อนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเริ่มจากท่านนี้เลยกันนะครับ พี่ครับขออนุญาตครับพี่พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับวันนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับพี่มาจากที่ไหนครับผม
เลอะเทอะ เอ่อมาจากกรุงเทพครับ
กิจกรรมในวันนี้ที่เราได้เข้าร่วมนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ สนุกดีครับ ก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้ ดูสวนทุเรียน สวนมังคุดนะครับ แล้วก็ได้ทาน ผลไม้อร่อยๆ ทุเรียนอร่อยมากครับ
แล้ว อืมในส่วนของผลผลิตของระยองเนี่ยครับในฐานะที่เราได้มาเยี่ยมชมตรงนี้เรารู้สึกว่าผลผลิตของระยองนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูแบบ เอ่อ ดูดีฮะ อ่า สวนก็ดูอุดมสมบูรณ์นะฮะ ทุเรียนเต็มต้นเลย
อืม
นะฮะ แล้วก็ ผลไม้รู้สึกมันอร่อยกว่าที่กรุงเทพนะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวถัดไปขออีกท่านอย่าเป็นพี่ผู้หญิงนี้กันนะครับเดี๋ยวมาทางนี้เลยครับ มาด้านนี้เลยพี่ครับขออนุญาตครับ พี่ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
แต่แล้วดูหน้าพี่ก่อน
<laughs> นะครับ
หน้าพี่รอดไหมเนี่ย
อ่า นี่เพิ่งปั่นกันเสร็จเลยนะครับสดๆเลยนะครับความรู้สึกที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ คือนอกจากได้ออกกำลังนะคะ ได้คือปั่นชมชมสวนชมวิวต้นไม้ได้ชิมทุเรียนอร่อยมากนะคะ ที่นี่มีทั้งก้านยาว หมอนทอง แล้วก็มังคุด เงาะรสชาติดีมากค่ะ
และกับกิจกรรมในตรงนี้มองว่าจังหวัดระยองเนี่ยครับเนี่ยเหมาะกับการท่องเที่ยวในลักษณะตรงนี้ขนาดไหนครับ
จริงๆ จังหวัดระยองเนี่ยเอ่อนอกจากจริงๆ เราจะคุ้นเคยกับการที่มีทะเลนะคะทะเลทะเลก็สวยนะคะแล้วก็เอ่ออากาศดีใช้ได้คือถามว่าร้อนไหมบ้านเราร้อนอยู่แล้วแต่ว่าอากาศธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เราสุขภาพดีแข็งแรงนะคะแล้วก็จริงผลไม้เนี่ยเราได้ยินกันมานานแล้วแต่เพิ่งได้มาจริงๆมาสัมผัสจริงๆแล้วมาชิมจากต้นและเห็นเกษตรกรทำแล้วเอ่อเส้นทางทั้งเส้นที่เราปั่นมาเนี่ยนะคะตลอดทางจะมีสวนผลไม้ตลอด แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีประโยชน์มากค่ะ ต้องขอบคุณจังหวัดระยอง ผู้บริหารจังหวัดระยองทั้งหลายนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็ดึงจุดเด่นของระยองเนี่ยออกมาทำให้ประชาชนทั่วไปได้สัมผัส ดีใจมากที่มาวันนี้ค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อืมครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันจะขอพี่ผู้หญิงอีกสักท่านแล้วกันนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวนี่ก็เพิ่งปั่นสดๆเสร็จๆเหมือนกันนะครับในวันนี้
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะวันนี้
อืม เท่าที่เห็นมาความประทับใจเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยนะคะ ในคอนเซปต์ที่ให้มาวันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ดีกับตัวเมืองระยองเอง แล้วผู้บริหารทั้งหมดของตัวเมืองระยองเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ สิ่งแรกที่เรา ความประทับใจก็คือว่า เราถีบจักรยานออกมาเนี่ยพามาที่สวน นั่นหมายความว่ากำลังส่งเสริมตัวผลิตภัณฑ์ของตัวจังหวัดเอง แล้วก็เป็นอะไรแล้วก็มีคนมาร่วมเยอะมากเลยค่ะค่ะ
ครับก็ต้องขอบพระคุณพี่มากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ได้จากจริงๆจากนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มาสัมผัสในการท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองในสวนของจังหวัดระยองนะครับในพื้นที่ ช่วงของงานผลไม้อย่างนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมที่ทางบริษัทประชารัฐ รักสามัคคีระยองได้ดำเนินการขึ้นก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านการเกษตรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เชื่อว่าในหลายพื้นที่นะครับในส่วนของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะครับประจำจังหวัดก็จะมีกิจกรรมดีๆเพื่อส่งเสริมในภาคการเกษตรภาคการลงทุนต่างๆนะครับแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมั่นคงมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับนอกจากนี้ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับในภาคตะวันออกก็เรียนท่านผู้ชมอีกรอบนึงนะครับจนถึง ปลายเดือนมิถุนายนนะครับผลไม้ครับยังมีอยู่นะครับในภาคตะวันออกนะครับสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับมาเยี่ยมชมมาชิมมาช็อปได้นะครับตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทร์ตราดปราจีนบุรีนะครับผลไม้มีเยอะมีมากนะครับทุเรียนมังคุดเป็นตัวเอกครับตัวรองๆก็นี่แหละครับเงาะ เพียบนะฮะลองลองกงลองกองอะไรนะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันนะครับสำหรับทางเลือกการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของท่านนะครับในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ผมพี่นันเจนมาลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ